ถ้าบทตรงไหนผมแปลไม่ถูกหรือว่าเรียงคำไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแปลยากมากครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
เกาเฟิง ตัวเจ้านั้นคือผู้บัญชาการทหารราชองครักษ์หน่วยที่หนึ่ง ทำไมเจ้าถึงเข้าร่วมกับกองกำลังขององค์ชายฉินหยางล่ะ การที่เจ้าทำเช่นนี้นั้น เจ้าไม่กลัวองค์จักรพรรดิและผู้บัญชาการเฉียวอย่างนั้นเหรอ หา จะพูดอะไร มองดูตัวเองก่อนไหม ผู้บัญชาการไป เขาว่านะ คนที่มีส่วนร่วมในศึกแย่งชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ เป็นท่านมากกว่าข้าเสียอีก ฮึ ตัวข้านั้นได้รับคำสั่งมาจากองค์จักรพรรดิให้ปกป้ององค์ชายฉินเย่ แล้วเจ้าล่ะ
ฝ่าบาทและผู้บัญชาการเฉียวรู้เรื่องที่เจ้าทำหรือไม่
เฮ้ย เอาละเอาละข้าว่านะ หยุดพูดจาเรื่องไร้สาระได้แล้ว ตัวข้านั้นตัดสินใจที่ทำลงไปแล้ว ข้านั้นก็ต้องทำให้มันสำเร็จ ใครผู้ใดที่ไม่อยากตาย รีบหนีไปซะ จี้เม้ง รีบไปฆ่าองค์ชายฉินเย่ซะ แล้วก็ไอ้หนุ่มตระกูลลีนั่นด้วยฮะอีกอย่างแม่สาวสวยเด็กเสิร์ฟสองคนนั่นอีก ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือ แล้วเจ้านั้นรีบมาช่วยข้าจัดการผู้บัญชาการไป ไปซะ อ่า รับทราบแล้ว ท่านหัวหน้า น้อย นี่เจ้า หยุดนะ <laughs> ผู้บัญชาการไป ท่านนะสนใจอะไรอยู่ มองมาทางนี้สิ เอ๊ะ ลืมไปว่ามีอีกคน เกือบไปแล้วเฮ้ยทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดน ใหญ่ขนาดนั้นพลาดได้ไงกัน ตายซะ องค์ชาย ย่า เอ๊ะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ ธงปกรณ์มหาสมุทรอย่างนั้นเหรอ จ้า ฮั่นแน่หลบได้ นี่ เกาเฟิง เจ้านั้นคงจะจำธงผืนนี้ได้สินะ ตัวเจ้านั้นก็คงจะรู้ว่าความสามารถของเจ้าในตอนนี้คงไม่สามารถทำลายธงผืนนี้ได้ เฮ้ย นี่ เอาคืนบ้าง นี่ จริงอยู่ว่าธงผืนนั้นน่ะ ตัวข้านั้นไม่สามารถทำลายมันลงได้ แต่ว่านะ มันก็เป็นเพียงแค่อาวุธบกพร่องที่ท่านหยางตี้สร้างมันขึ้นมาก็เท่านั้น มันอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามหรอก จี้เหมิง เจ้านะฆ่าเด็กตระกูลลีนั่นก่อน แล้วอีกหนึ่งชั่วยาม ค่อยฆ่าฉินเย่ ไม่ได้การละ หลี่หยุนเซียว เจ้าน่ะ รีบวิ่งหนีไปซะ ก็แค่คู่ต่อสู้ ระดับอาณาจักรขั้นที่หนึ่ง จะหนีพ้นเนื้อมือข้าไปได้ยังไงกันล่ะ เฮ้ย หนีอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมข้าต้องหนีกันด้วยล่ะ ไม่ต้องห่วงนะสาวๆ เดี๋ยวพี่น่ะจะปกป้องพวกหนูเอง เอ๊ะ เอ๊ะ หลี่หยุนเซียว เจ้ามัวยืนทำอะไรอยู่ วิชาดาบดอกท้ออย่างนั้นเหรอ ฮะ เจ้านี่มันรู้ได้อย่างไรกัน เฮ้ย ก็ข้านะเป็นเมนฟอร์เรนมาก่อนยังไงล่ะ ลมโชยที่พัดผ่าน ดอกท้ออ่อนร่วงหล่น แม่น้ำพัดผ่านไป ดูเหมือนว่าวิชาดาบดอกท้อของเจ้านั้นจะแสดงออกมาได้แค่ ดอกท้อที่อ่อนๆแบบนี้อย่างนั้นสินะ แต่ว่านะเจ้าหนูเดี๋ยวพี่นะจะแสดงเทคนิคการเก็บดอกให้เจ้าดูเอง <laughs> เจ้านะหยุดพูดจาเพ้อเจ้อได้แล้ว กินนี่ไปซะ เฮ้ย ดูให้ดีๆซะนะ สิ่งที่เจ้าจะได้เห็นต่อไปนี้ นี่นะคือเจตจำนงแห่งดาบดอกท้อที่แท้จริง ระดับการบ่มเพาะพลังของเจ้านั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเจ้าสามารถเรียนรู้และเข้าใจมันได้มากน้อยเพียงใด อ้าวดู ดูท่าเก็บดอกที่แท้จริงซะ ช่างเป็นท่าที่งดงามอะไรเช่นนี้ เอ๊ะ เจตจำนงแห่งดาบดอกท้ออย่างนั้นเหรอ นี่น่ะเหรอ คือวิชาดาบดอกท้อที่แท้จริง ของข้ามาแค่กีบดอกแต่เขามาทั้งเป็นสวนเลย ทำไมจู่ๆตัวข้านั้นถึงได้รู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมา วิชาดาบดอกท้อนี้ข้าใช้เวลาฝึกมาตั้งสามสิบกว่าปี ตัวข้านั้นฝึกหนักหลายชั่วยามในแต่ละวัน แต่เมื่อมาเทียบกับการตวัดดาบของเขาเมื่อครู่นั้น วิชาดาบของข้ากลับเป็นเพียงแค่สิ่งนี่นี่จี้เม้งเจ้าน่ะเมื่ออะไรอยู่อย่าลืมภารกิจของเราไปซะสิ
ตัวของเจ้าเป็นถึงรองผู้บัญชาการหน่วยที่หนึ่งซ้ำยังเป็นหนึ่งในลูกน้องของข้านะอย่าลืมไปซะสิ ตัวเจ้านั้นเป็นแค่รองผู้บัญชาการทหารราชองครักษ์แต่กลับรู้เคล็ดวิชาดาบดอกท้อเขาว่าเจ้านั้นเป็นคนเดียวในอาณาจักรนี้ที่รู้จักวิชานี้หากว่าตัวเจ้าสูญเสียความหลงไหลแห่งการแสวงหาวิถีแห่งดาบดอกท้อต่อให้เจ้าจะเป็นถึงผู้บัญชาการหรือแม้แต่จักรพรรดิมันจะไปมีความหมายอะไรกันล่ะ ถึงแม้ตัวข้านั้นจะถึงจุดจบแต่วิถีแห่งดาบจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ เออถ้าเกิดว่าข้าติดตามท่านแล้วแล้วก็ท่านนั้นจะสอนเจตจำนงแห่งดาบดอกท้อที่แท้จริงให้กับข้าหรือไม่ เจตจำนงของดาบที่แท้จริงนั้นแตกแยกออกเป็นหลากหลายแขนง หากว่าเจ้าติดตามข้าแล้วแล้วก็ตัวของเจ้านั้นจะสามารถไปไกลได้กว่านี้อย่างแน่นอน เออคิดคิดหนักรอมาตั้งนานแม่งก็ไม่สู้กันสุดท้ายได้เป็นพวกอย่างนั้นเหรอ